ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Thip Channel เด้อพี่น้อง ในคลิปนี้สิพา FC เข้าไปเบิ่งสวน บ่ได้ถ่ายสวนให้เบิ่งแต่เฮิงแล้วพี่น้อง มื้อวานนี้มี FC ท่านหนึ่ง เพิ่นว่าอยากเห็นทิพย์เนาะ เคยเห็นตั้งแต่ในโทรศัพท์ เคยเห็นตั้งแต่ในวิดีโอ เพิ่นก็เลยว่าอยากเห็นตัวจริงจักครั้งหนึ่งเนาะ เพิ่นก็เลยว่าเดินทางมา แต่ทิพย์ก็ยังบ่ทันได้สอบถามข้อมูลอิหยังเพิ่นพอเท่าใดพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมาแป๊บเดียวหนึ่ง ก็เลยพาเพิ่นเข้าสวน แล้วเพิ่นก็กลับออกเมือ <laughs> เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อจั่งใด มาแต่ไสเนาะ มีแต่อธิบายเรื่องสวน เพิ่นว่าเห็นเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังหั้นนะ ก็เลยอยากมาเบิ่งหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อวานนี้เพิ่นมาเป็นตอนที่ทิพย์ยังอยู่ในสวนอยู่ ยังบ่ทันได้อาบน้ำแต่งโต สภาพก็มอมแมม มีกลิ่นน้ำหมักติดโตอยู่ <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นประทับใจหรือว่าจั่งใด <laughs> เห็นมาแป๊บเดียวแล้วเพิ่นก็กลับเลยนะพี่น้อง หลายคนก็คือสิอยากเห็นว่าสวนที่ทิพย์เฮ็ดมานะ มันงามบ่ มันเป็นจั่งใด คือบ่เห็นได้ถ่ายแต่เฮิงแล้ว ยังเฮ็ดอยู่บ่ มื้อก่อนไลฟ์สดให้เบิ่ง แต่ว่ามันบ่แจ้ง ก็เลยว่าสิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่ เริ่มจากทางเข้ามาเลยเด้พี่น้อง <laughs> สภาพก็สิแบบบ่เป็นระเบียบปานใด วางระยุระยะอยู่พี่น้อง เข้ามาเฮาก็สิเห็นไม้ไผ่เลยเนาะ เข้ามาทำอิด ไม้ไผ่ต้นนี้แต่ก่อนนะบ่เคยแตกเลย เพราะว่าบ่ได้หดน้ำอิหยังเด้ บัดนี้พอมาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังแล้วก็หดมัน แล้วมันก็เริ่มแตกแล้วตอนนี้ นี่กอไผ่ตัวนี้ ผาตัวนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดต่ออยู่พี่น้อง ยังสิเฮ็ดต่ออยู่อันนี้นะ ผานี่ เอามามัดหัว ส่วนตัวนี้ก็เป็นหมักขี้งัว หมักขี้งัว แล้วก็ใส่ดิน แล้วก็ใส่ขี้ไก่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ขี้แกบ แต่ทิพย์หั้นบ่ได้เอาแนวปกไว้ เฮ็ดมื้อเช้านี้ อันนี้สิหมักไว้บ่อนปลูกผัก ทิพย์ก็หาออกแต่สวนพี่น้อง มื้อเช้านี้ก็เข้ามาหดสวน แล้วก็เอาขี้ไก่มาใส่ พอดีว่าเจ็บบ่าแฮง ก็เลยว่าพักก่อน ปาตีนรถมาใส่ต้นมักสีดา ตัวใดที่ว่ามันยังบ่ทันมี เข้ามาเฮาก็สิเห็นถังน้ำหมัก ถังน้ำหมักตัวนี้ทิพย์ยังบ่ทันได้ใส่เลยพี่น้อง น้ำหมักเวลาหมักได้ที่แล้วมันก็สิเกิดหนอน แต่ว่าหนอนนี่แม่นบ่เป็นอันตราย เป็นตาแสบขนาด หนอนตุ้ยๆ <laughs> ตัวนี้แม่นเป็นน้ำหมักที่ทิพย์ใส่ประจำเลย น้ำหมักตัวนี้เป็นน้ำหมัก EM ส่วนถังนี้เป็นถังเปล่าแล้วตัวนี้ เพราะว่าทิพย์หากะเคลียร์ถัง สิเอาขี้ไก่มาหมัก แต่ว่าปกติขี้ไก่หรือว่าพวกขี้สัตว์นี่ สวนฮักสกลเพิ่นแนะนำให้หมักใส่ถังดิน เพราะมันจึง บ่เกิดสารที่มันจะออกมาจากยางนะพี่น้อง เพราะว่าขี้สัตว์นี่มันจะเป็นกรด แต่ว่าทิพย์หั้นหาอ่างดินบ่มี ก็คือสิได้หมักใส่ตัวนี้ สิเอาขี้ไก่มาหมักอยู่ อันนี้ก็จะเป็นพวกถุงยางที่ทิพย์ ถุงพลาสติกต่างๆที่ใส่แล้วนะ ก็เก็บไว้จั่งซี้ ออกไปกำจัดอยู่นอก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหมัก น้ำหมักนี่หาก็ขยายใหม่มื้อวันที่ 16 มื้อหวยออกพอดีพี่น้อง ตามธรรมดาแล้วต้องได้สั่นเนาะแต่ละมื้อ <laughs> มื้อเช้านี้บ่ได้สั่น สั่นแต่มื้อวานนี้ สั่นๆให้มันเข้ากัน ปะไว้ 12 มื้อ ก็พร้อมใช้สำหรับน้ำหมัก ตัวนี้เป็นน้ำหมักสังเคราะห์แสง ตัวนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าหรือว่าน้ำปลาแดกเนาะ ที่เอามาไว้สำหรับผสมกับน้ำหมัก แล้วก็หดผัก ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหมากเผ็ดกับหัวข่า แช่ไว้สำหรับฉีดเพลี้ย อันนี้ทิพย์ใส่ประมาณสองสามเทื่อแล้ว แล้วก็แช่ไว้อีก แต่ว่ารู้สึกว่ามันบ่ค่อยเผ็ดแล้วแหละตอนนี้นี่ว่า เลยยังบ่ทันได้ใส่ แช่ปะไว้นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นผงซักฟอกหรือว่าแฟบ เอามาไว้ใส่สำหรับสูตรกำจัดเพลี้ย นี่ถังน้ำหมักเฮา ถังนี้ก็ได้มาจากกรุงเทพฯ ได้ คุณพ่อสะใจ คุณแม่โมให้มาเนาะ ถังใหญ่นี่ ทางนี้ก็จะเป็นน้ำหมักตัวเก่า น้ำหมักที่ว่าใส่ทุกมื้อนี่ ที่ก็ใส่ผสมหดทุกมื้ออยู่พี่น้อง จ่ายใส่ อันนี้ก็จะเป็นทางอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องมือต่างๆ นายสลีซื้อมาตัวนี้ 800 บาท ยังบ่ทันได้ปลูก บ่กล้าปลูกพี่น้อง ย้านรักษาบ่ได้ ก็เลยยังบ่ปลูก มา วันนี้สิพาไปเบิ่งสวน คือสวนนี่กะเฮ็ดมื้อละหน่อยเนาะ เช้ากับแลง แล้วก็ที่มีต้นไม้ที่ปลูกอยู่หนอง ก็ไปหดอยู่พุ้นแหน่ ส่วนหลายก็แต่ละมื้อก็สิได้เข้าสวนตัวนี้แหละ มื้อนี้ก็ลมบ่แฮงปานใดพี่น้อง แต่ว่าย้านแต่ลมมันสิพัดไม้นี่แหละ เข้ามา บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้ อันนี้ถ่ายให้เบิ่งรอบๆ มาเริ่มที่โซนนี้ แถวแคมนี่ละแม่นที่ปลูกหัวสิไค ตะไคร้เนาะ ปลูก กำลังเริ่มแตก กอไผ่ กอไผ่นี่ก็กำลังเริ่มบวรบัดรักษาเอา ทางนี้ก็จะเป็นต้นมะกอกน้ำ แตกงามๆ แต่กี้หั้นมีแต่แบ้ มีแต่งัวเข้ามากิน นี่ก็เริ่มแตกแล้ว นี่มันขี้ไก่ที่ทิพย์เอามาใส่มื้อเช้านี่ นี่ ได้มาอยู่สองต้นสำหรับต้นมะกอกน้ำ ตอนนั้นมันอยากหมากเลย มันดอกเลย แต่ว่าแบ้มากัดกิน เบิ่งตอนนี้เริ่มแตก แตกลายงา ทางนี้ก็จะเป็นตะไคร้หรือว่าหัวสิไค ทางนี้เป็นต้นขี้หูด ต้นขี้หูดนี่ มีช่วงหนึ่งให้เขาเจ้ามาเอาใบขี้หูดไปใส่ ข้าวปุ้น เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนะ เขาเจ้าจักเขาเฮ็ดจั่งใดจนเกลี้ยงหมด อันนี้หากะปงใหม่เด้นี่พี่น้อง นี่ก็จะเป็นกอไผ่ เดี๋ยวนี้เริ่มแตก แต่ก่อนน่ะปลูกไว้ก็บ่ได้แตก มึงดูหน่อไม้ออก หน่อไม้แตกแหนง ทางนี้ก็เป็นต้นหมากขี้หูด ทางนี้มีอยู่สองต้นเนาะโซนนี้ แต่ว่าต้นหมากขี้หูดมีอยู่สามต้น แต่ว่าอยู่ทางพู้น ในนี้ก็จะเป็นหมากกระเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบนี่ก็ยังได้เก็บกินอยู่พี่น้อง นี่ แล้วทิพย์ก็เอาในน้อยค่ะ มาใส่ลงในอันนี้อีก เพื่อว่าถ้าต้นนี้ตายก็ให้ลูกตัวที่ปลูกขึ้นใหม่หั้นนะ มาแทนตัวนี้เลยเนาะ ทิพย์ก็ปลูก ดกคืออ้ายน้อยว่าอยู่ได้นี่ อ้ายน้อยว่าพันธุ์นี่ค่ะมันดกว่าซั่น ก็พอได้เก็บกิน มันก็อยากเริ่มแก่แล้วเด้ เพราะว่าเฮาเก็บหลายเทื่อแล้ว พาเบิ่งโซนทางนี้ก่อน แถวนี้ก็จะเป็นตะไคร้เนาะ แคมนี่ที่ปลูกหัวสิไคร้ ปลูกตะไคร้ แล้วก็มีสะอม สะอมมา สะอมนี่ที่ว่าปลูกรอบนี่หมดเลย สะอมทางนั้นงามๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ส่วนแถวนี้หั้นที่ปลูกกกหมากเผ็ดเต็มหมดเลยนี่ แถวนี้ หากมันบ่ทันงามปานใด เพราะว่าช่วงที่บ่อยู่หั้นเขาเจ้าบ่ได้ใส่ฝุ่นให้หั้นนะ หดมันซื่อๆ มันก็เลยว่าบ่ทันได้อยากงาม อันก็กอไผ่ นี่ ตะไคร้กำลังขึ้น ว่า ไอ้ สะอม สะอมมาปลูกใหม่ นี่ แถวนี้ แตกแหนง อันนี้ก็จะเป็นผักบัว ผักบัวนี่ยาวพู้นเลย ส่ำสิกิน ผักบัวปลูกเอง ไร้สารพิษ ส่วนอันนี้ที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดข้างใส่ อันนี้จะเป็นต้นหมอน้อย บ่คำว่าปกติต้นหมอน้อยนะ มันจะบางๆ แล้วก็ใบมันสิต่างๆ กว่านี้ เป็นคนๆ หน่อยหนึ่ง ต้นหมาน้อยหั้นนะพี่น้อง แต่อันนี้ทิพย์ซื้อมาสองต้นกับต้นนั้น เขาเจ้าว่าเป็นต้นหมอน้อย กะลองเบิ่ง บัดนั้นจั่งเอาใบไปหยอง คั้นลองเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่ หมาน้อย ต้นหมาน้อย นี่ต้นสะอม ต้นตะไคร้เด้ ที่ว่าทางนี้หั้น มันก็เริ่มแตกกอ เริ่มงามแล้ว อันนี้ทิพย์ก็หด หดมื้อเช้านี่ก็หด หดทุกมื้อ นี่คันทิพย์อยู่นะ ทิพย์จะเอามาหดใบมันพร้อม มันก็สิแตก สะอมนะยาวไปพุ้นเลยพี่น้อง ยาวไปสุดหัวเลย งามๆ แต่เฮาบ่ได้ปลูกจนว่าจีหัวเอาแท้ว่าเด้ ย้านงัวจก นี่นะ ใบแตก คือชะอมนี่ยาวยาวไปหมดเลย อ้อมฮั้วไปพุ้นเลย มากลับมาเบิ่งทางพี้ ส่วนหลายน่ะจะเป็นหมากเผ็ดเด้ที่ปลูกอยู่ในนี้ หมากเผ็ดน่ะก็ดกดกพี่น้อง แตกก้านดีๆ หามันบ่ทันได้แก่ เนี่ยหมากเผ็ด ดกอยู่เด้ นี่ ใส่สูตรที่ FC แนะนำมา ดกดก แล้วก็เป็นพุ่มงาม เป็นพุ่มงามเลย หดน้ำหมัก แล้วก็ใส่เปลือกไข่ ใส่กะปิ <laughs> ใส่เอ็มร้อย แต่ละก้อนนี่ทิพย์จะใส่ฝุ่นเนาะ หมากสีดาเฮา หมากสีดานี่นานงามพี่น้อง มันผิดสูตรตั้งแต่ที่ปลูกใหม่ๆ แล้วทิพย์ฟ้าวไปถอนใบมันโพด แล้วเฮ็ดให้มันแบบว่ามันสะลอเลย มันก็เลยแบบบ่งามหั้นนะ อันนี้ก็หามาฟื้นฟูเอา แต่ว่าง่าใดหั้นก็แม่นอยากหมาก หมากดกแท้ๆ ที่มันได้มาปิดออกแต่ละมื้อ คือแบบว่าง่าป่งออกมาจั่งซี้นะ มันจะแตกดอกหมดเลยนะพี่น้อง นี่เด้ อันนี้คือกัน ต้องได้มาเด็ดออก แต่กี้นั้นบ่เด็ดได้เสียดาย บัดนี้แล้วมีบทเรียน คันบ่เด็ดออกแล้วต้นมันบ่ใหญ่ ต้นมันบ่ขยายเนาะ เลยจำเป็นต้องเด็ดออก สำหรับหมากสีดา อันนี้ก็เป็นผัก ผักแม่ที่ลกสลัดแก่ออก กินก็บ่ทัน <laughs> บ่ได้กินอันพวกพันธุ์หั้นพันธุ์นี้ มันก็เลยผักยังได้กินบ่ทัน อันนี้ก็เป็นนานผักผสมผสานเด้อพี่น้อง จักอีโกะหยังอันนี้ นี่ อันนี้ผักแพว นี่ก็ผักชีฝรั่ง สลัด สลัดอ่อนๆ แล้วก็ผักหนาม ผักหนามเนี่ยที่มักๆ มันกรอบดีกินนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหนองปลาเฮา น้ำเปิดใส่ทุกมื้อ แต่ละเช้าแต่ละแลงพี่น้อง หนองตัวนี้เฮาปรับหาพอดีงามเลย ผ้ายางเพียงส่วนนี้ส่วนนั้นนะเพียงกัน เดี๋ยวทิพย์สิเอาหัวอาหารลงมาเกือปลาให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ หนองนี่แม่นหนองปลาดุก หากะเกือมื้อเช้านี้บ่ฮู้ว่าสิขึ้นบ่เด้อ เดี๋ยวพี่น้อง ลองเบิ่งว่าสิขึ้นมาบ่ หากะเกือ ย้านบ่ขึ้นอยู่เด้อ บ่ขึ้น ถ้าแม่นขึ้นก็สิช้าหน่อยหนึ่ง บ่ขึ้น ถ้าเกลือมื้อเช้านี่บ่ขึ้นมาลี ยังบ่เห็นเลย เพิ่นกินอิ่มแล้วมื้อเช้านี้ก็เกลือหลายเติบแล้ว บ่ขึ้น เกลือบ่ถึงเวลานี่บ่ขึ้นเด้ ขึ้นบ่ บ่ขึ้น มื้อเช้านี้ทิพย์ก็บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้เบิ่งเนาะ ตอนเกลือ ไว้แต่ว่าลงแล้วก็ขึ้นมาจวดๆๆๆเลยนะ บ่ได้ย้านคนได้เวลาเขาเกลือน่ะขึ้นมาโลดแต่ว่า กินอิ่มแล้วมื้อเช้านี้เพิ่นบ่ขึ้นมา แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นน้องที่สอง น้องตัวนี้ที่เลี้ยง บ่ปลากินหญ้ากับปลาเกล็ดแหลมนี่แหละน้องนี่ อันนี้ก็ เป่งน้ำเกือบเต็ม เป่งทุกเช้าทุกแลง ตัวนี้จะปลาบ่หลายนี่พี่น้อง บ่ขึ้นเนาะบ่แม่นยามเกลือแล้วบ่ขึ้น นอกเวลาเพิ่นบ่ขึ้นมา จอกนี่เอามาแต่ ศูนย์ พระเทพอยู่บ้านอยู่หนองเต่าสะหวันนะเขต เพิ่นให้มา กำลังขยายที่เฮาก็แบ่งๆออกที่ว่าเป็นหยังคือส่ำเก่าที่แท้มันอยากติดกันหั้นนะอันนี้เฮาก็แบ่งๆให้มันออกแต่กันตัวใดมีหากแล้วก็เด็ดออกมันจึงขยายโตที่คิดว่าน่าจะเป็นจั่งซั้น ส่วนทางนี้เบิ่งปลานิล ปลานิลหายุบๆๆพี่น้องอันนี้บ่ทาเกลือเลยเพิ่นขึ้นมากินแหน่แดงหั้นนะแต่ว่า น้องนี่ค่ะเพิ่นจะขี้อายพี่น้อง น้องนี่แหละที่ FC ว่าปูผ้ายางหรือยัง ขุดไว้แต่เฮิงแต่บ่ได้ปูหั้นนี่พี่น้องตอนนี้ก็น้ำเต็มแล้ว เดี๋ยวนี้ปลานิลเห็นบ่ บ่ฮู้ว่าเห็นบ่ในอันนี้ มันอยากแห่มันบ่อยากให้เบิ่ง เดี๋ยวปลานิลเห็นบ่พี่น้อง นี่เพิ่นจะขึ้นมากินแหน่ เขาจะขึ้นมาอยู่หน้าน้ำอยู่แต่ว่าตอนคนบ่อยู่เดะ คันคนอยู่นี่บ่ขึ้นเบิ่งดูว่าสิกินแหน่บ่ เขาจะขึ้นมาแบบนี้ เด้อพี่น้อง เขาขึ้นมาได้แต่ว่าคันเราไปอยู่ไกลๆนี่แม่นโอ้ย หลีกเลยแหละลงแล้วแหละนี่ มึงดูนะขึ้นมาขึ้นมาเด้นะ ขึ้นมากินอากาศเนาะขึ้นมาหายใจ มึงดูนะขึ้นมา คันเราไปไกลนี่มัน ลงเลยนะ <laughs> ขึ้นมาอยู่เบิ่งสิลองเกลือบ่ ลองเกลือว่าสิกินบ่ นะปบ คันเฮาโยนอาหารลง เขาบ่ค่อยได้สนใจดอกตัวนี้ เพราะว่ามันมีแหน่แดงอยู่แล้ว มันกินแหน่แดง นี่หลายอยู่ได้ตัวนี้ ทิพย์ซื้อมาปล่อยประมาณ 500 บาทนี่แหละ ประมาณ 300,000 ซื้อมา 300,000 หรือ 200,000 ก็บ่จื่อตอนนั้น แต่ก็หลายโตอยู่เด้พี่น้อง อันนี้สำหรับหนองปลาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง สามหนอง กอกนั้นนะคะจะเป็นกอกน้ำบาดาล ส่วนกอกนี้จะเป็นกอกน้ำหนอง ก็ใส่ทั้งน้ำหนองแล้วก็น้ำบาดาล สวย นี่ คันทิพย์อยู่หาพยายามรักษาระดับน้ำบ่ให้มันต่ำหลายนะ แล้วก็ตอนนี้ทิพย์ก็กำลังขยายมะเขือออกมาใหม่ ทางนั้นก็จะเป็นหมากถั่ว <laughs> นี่ผักบัว ทางนี้ก็จะเป็นนานดอกไม้ของแม่นิสาบัวคำ ผู้ใดบ้านไกลเฮือนเคียง อยากเฮ็ดพาขอกพาขวัญ อยากได้ดอกไม้นี่ ติดต่อมาได้เด้อ นี่เพิ่นปลูกขายอยู่ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นหมากถั่วที่แต่ก่อนค่ะเป็นเพลี้ย เป็นเพลี้ยแล้วก็เป็นใบด่างหั้นนะ ทิพย์ก็เอาน้ำมาสีดหด มีผงซักฟอกแล้วก็หมากเผ็ด แล้วก็หัวข่าที่อันทิพย์อันนั้นไว้ค่ะ หมักไว้ ทางนี้ก็จะเป็น <laughs> เสือกนี่ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว ข้างหมากถั่ว หาก็เฮ็ดแล้วแต่ข้างตัวนั้น นี่หมากถั่วทิพย์ก็กำลังสิขึ้นข้าง แต่ก่อนใบอยากเหลืองหน่อยหนึ่งตอนที่บ่อยู่ เดี๋ยวนี้ก็มาหดก็ไคแน่ ตัวนี้มีเพลี้ยเด้พี่น้อง แต่ว่าที่หดเนี่ยมันก็บางลง หามื้อนี้บ่ได้สีดมื้อนี้ มีแต่หดซื่อๆ บ่ได้สีดมื้อนี้ มันก็กำลังงาม ส่วนทางนี้ก็เป็นหมากเล่น หมากเล่นที่หาก็ปลูก หาก็เอาออกมาปลูก ไคแน่มันบ่เหี่ยวเซย <laughs> ทิพย์ขุดออกมาแต่นานผักบัว แล้วก็มาปลูกนี่ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นดอกแค ปลูกแล้วก็ได้เก็บดอกเลยเนี่ยพี่น้อง หากบ่ได้เก็บ ปลูกแล้วก็ดอกเลย ตอนนี้ก็ดอกบ่ได้กิน บ่ได้เก็บเพิ่น นี่ กกส้มที่นะเต็ม หดเมื่อเช้านี่ กกอันนี้ที่ว่าอยากให้พอสไตล์ตัดออกให้อยู่ มันบัง ทางนี้ก็จะเป็นป่าสะอม เต็มหมดเลยนี่ ทางนั้นค่ะปลูกใหม่บ่ทันเขียว แถวนี้ค่ะแตกยอดหมด ต้นนี้หันที่เอามาแล้วที่ปลูกเลยเด้มันเลยงาม ส่วนตัวปลูกทางล่างหันโอ้ยเอามาไว้หลายมื้อ2 อาทิตย์จึงได้ปลูก นี่มักถั่ว ตอนนี้เห็ดขางเรียบร้อยแล้วขางในนี่พี่น้อง เห็ดขางหมดเลยเนี่ย ถั่ว กำลังงาม จังไหนก็ได้กินแล้วนี่ กำลังสิไต่ขาง ที่จริงนี่สวนมักซิดาพี่น้องแต่ว่าก็เอา อันอื่นมาใส่น้ำเพราะมันมีพื้นที่ว่างเผื่อมักซิดาสิใหญ่เพื่อสิได้กิน นี่เป็นมักซิดาที่เอามาจาก สวนไอ้ไส้ไอ้หน่อยอยู่นครพนม ตัวนี้ตอนงาแล้วก็เอามาปลูกเลยตัวนี้ก็แมน ตัวนี้ก็แมน นี่ เพิ่นกะแข็งแรงเติบได้ปกตินี่เอามาต้องได้ซ้ำก่อนเนาะแต่ที่บ่ได้ซ้ำที่ปลูกเลย แต่เพิ่นก็สินั่นขยายอยู่แต่หากต้นแข็งแรงดี ตัวนี้ก็เริ่มหมากแล้วเด้ ออกหมากแต่ว่าที่มันเด็ดออก เพราะว่าต้นบ่ทันขยายมันถูกสวงลมแน่ มันก็เลยอันจะขยายสา ตัวนี้เอามาปลูกใหม่ ถั่ว แล้วก็แถวนี้ก็สะอมเต็มจนฮอดพุ่นแล้วพี่น้อง ประมาณนี้ สำหรับสวนเห็น FC หลายคน ถามหา <laughs> อันนี้แน่แดงแดงอีหลีพี่น้องแน่แก่มันเลยแดง ที่บ่ได้เอาขี้งัวลง มันก็เลยบ่เขียวบ่ดูพูดทางพูนป่าเงียบๆเงียบๆเงียบๆอยู่ ขึ้นมา คันเฮามายืนนี่บ่ขึ้นนะป้านะ ยับออกจังขึ้น อ้าวประมาณนี้ ทางนี้ก็เป็นน้องแน่ เป็นน้ำอยากแห้งเลย ในนี้ทิพย์ก็ปลูกอัน มะกระเจี๊ยบแต่ว่าตอนทิพย์ไปอยู่นะก็เจ้าบ่ทนให้นี่เขาบ่เห็นเขาบอกว่าทิพย์ปลูกอยู่ในนี่ นี่ บ่อยากงาม กระด้านแหละเพราะว่าบ่ได้รดในช่วงนั้นเด้ ก็ประมาณนี้สำหรับสวนทิพย์ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆพี่น้องยามแบบอยู่บ้าน พอได้แย่งเสาแรงเขาเบิ่งสวน พอมีเวียกเฮ็ด <laughs> ส่ำนี้ที่ว่าพอดีบ่ใหญ่บ่น้อยพอดีดูแลไว คันใหญ่กว่านี้ก็ ยากอยู่ ที่พาว่ายังสิไปปลูกโซนนั้นอยู่แต่ว่า ยังบ่แม่นตอนนี้เพราะว่าตอนนี้น่าจะบ่ไหวนำน้ำพี่น้องเพราะว่าเราได้ ตักโคตร ทิพตักโคตรเนาะทิพยังบ่ได้ใส่สปริงเกอร์อยู่ มี FC ว่าคือบ่ใส่สติกเกอร์ ตามงบแหละพี่น้อง ข้อยไปส่ำนี้ก็ยังว่าหมดหลายเติบอยู่ ทั้งผ้ายางทั้งอันนั้นอันนี้ บ่แม่นน้อยเด้ หมดนี่ก็หลายอยู่ อ้าว เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ปลูกผักปลอดสารพิษกินเอง ยังสิขยายผักออกไปอีกได้หั่นพี่น้อง แต่ว่าทิพย์เมื่อย <laughs> เจ็บขา มื้อนี้ก็ได้หลายเวียกเติบ ทั้งหดสวน ทั้งตัดตีนรถ ทั้งขนฝุ่นไปใส่ ฮอดยามกินข้าวแล้วก็ออกมากินข้าว แล้วก็เข้าไปใหม่ เจ็บขาก็เลยเซาก่อน เจ็บขา เจ็บบ่า เจ็บมือพร้อม เพราะว่าเวลาเฮาปาดตีนรถนะพี่น้อง เอาเกี่ยวดึง ความมันแข็งนะ บางตีนรถบางทีมันแฮงเก่าแฮงแข็ง ตัวนี้แฮงบ่ได้เลย ตัวนี้มันใหญ่ ตัวใดมันเก่าๆแห้งๆอะ มันแข็ง มันปาดยาก ดึงเกี่ยว เกี่ยวจนขด เพราะมันแก่น ได้หลายตีนเติบมื้อเช้านี้ ก็ประมาณนี้ พาพี่น้องเบิ่งสวน แล้วก็ตอนนี้ทิพย์ก็สิออกไปช่วยเวียกเฮือนดี คือว่างานศพ อยู่เฮือนแม่หม้าย เฮือนน้าใภ้ทิพย์หั้นนะ เมียผู้ที่ว่าเสียชีวิตปีก่อนหั้นเด้พี่น้อง พอดีว่าแม่ลาวหั้น แม่ลาวหั้นเอาผัวใหม่เนาะ แม่ของแม่หม้ายหั้นนะ เอาผัวใหม่หลังจากที่ผัวตาย แล้วบัดนี้ผัวคนที่เอาใหม่นี่เสียชีวิต เขาเจ้าก็อยู่เฮือนสองแม่ลูกกับหลาน บัวขาวกับแม่นิสาไปช่วยเวียกตอนนี้ ทิพย์ก็เลยได้ถ่ายคลิปคนเดียวให้พี่น้องได้เบิ่งเลยพี่น้อง แล้วก็สิออกไป แล้วก็หลานทิพย์กะ น้องอ้วนก็หาก็ได้ออกโฮงหมอมาวันนี้ หาก็ได้กลับบ้าน เพิ่นเข้าโฮงนอน 2 คืน นอนโฮงหมอ 2 คืน ช่วงนี้เด็กน้อยเป็นไข้หลายๆ ถอกท้อง มันลมแหน่ อากาศเปลี่ยน ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง อยู่บ้าน กะจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทิพย์ในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไป ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะ ทิพย์ได้อ่านอยู่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี